สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ผู้รับชมทุกท่านนะครับ นี่พามาดู ตามความคืบหน้าในการ ปรับที่นะครับ นี่เลย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ถ้ามีข่าวนะเพื่อนผมจะเอารถเอ่อรถราง ไฟฟ้านะมาวิ่งจากทางเข้าวิ่งมารอบสวน แล้วไปที่นู้นไปที่ที่หลวงพ่อกำลังสร้างใหม่เนี่ยนะครับกำลัง survey พื้นที่อยู่เพื่อให้คนได้รับชมนะครับได้ นั่งรถรางรถไฟนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับ ปรับแต่งให้คนได้เดิน เที่ยวชม สวยนะครับ ให้ไอเดียลูกน้องผมเลยนะครับให้ไอเดียมันเลยอยากทำอะไรมึงทำไป มึงคิดอะไรออกคิดทำไปเลยแล้วก็ด้านนี้นะครับ คันนี้กำลังโกยดินใหญ่เลยนะครับ กองเป็นภูเขา โอ้ทำไปทำมามันกว้างนะครับ กว้าง บ่อนี้ก็เลี้ยงปลาได้อีก เจ้าเลย ตอนแรกก็ดูแคบๆนะครับพอทำไปทำมามัน กว้างออกไปเอง นี่ครับ ลานนี้ก็จะเป็นลักษณะ slope ขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงกับชันมากให้เป็น slope ขึ้นไป บริเวณด้านท้ายนะครับ กว้างนะครับ ตอนแรกที่ยังไม่ทำมันแคบนิดเดียวนะครับวันนี้พอทำไปทำมาโอ้โหมันกว้างตรงนี้ทำเป็นลักษณะว่าเป็นรูปหัวใจนะครับเจ้าออฟมันออกมันออกแบบเองเลย ให้เป็นรูปหัวใจ อันนี้ฝีมือนะครับเจ้าออฟเนี่ย ตอนนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะได้งานเพิ่มนะครับก็เอา งานจ้างแบคโฮ ไปทำงานอยู่สองสามท่านอยู่นะครับหลังจากตรงนี้เดี๋ยวจะให้ ให้น้องๆไปทำงานก่อนแล้วก็ พอจบงานก็เอามาเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ วันละหมื่นห้านะครับเช่าเลยเหลือชั่วโมงละสองพันห้านะครับ น้ำมันเรา ตอนนี้คนขับก็โทรมาติดต่อมาหลายคนอยู่แต่ยังไม่ได้รับปากก็จะมานะครับก็โทรมาสอบถามมันก่อน นะครับเงินเดือนสตาร์ทให้นะครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาท อ่าถ้าสามเดือนผ่านปุ๊บผ่านโปรเนี่ยทำทุกอย่างแต่งสวยทำแบบมนุษย์น้องผมจะทำเนี่ยนะครับก็จะขึ้นให้ สองหมื่นสี่ถึงสามหมื่นบาทต่อเดือนนะครับหรือจะกินเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้หรือจะเอา เป็นค่าจ้างอะไรอย่างอื่นก็มาคุยกันนะครับ อยู่กินกับ ผมนี่แหละนะครับ ก็ให้รับงานช่วงปลายปีก็จะมีงานหลวงนะครับมีงานหลวงให้ด้วยก็ ขับรถ เอารถไปทำงานนะครับ สวยนะ ตรงนู้นก็จะเป็นบริเวณที่เราทานอเนกประสงค์นะครับด้านนี้ก็จะเป็นที่ นั่งชิลถ่ายรูปแล้วน้ำจะเป็นสีน้ำเงินสีฟ้าสีฟ้านะครับสีน้ำทะเล ทางก็มีทางด้านหลังนะครับถนนด้านหลัง ทรายทั้งนั้นเลยนะครับ ทรายดินร่วนปนทรายนะครับ ตรงนี้ปลูกอะไรก็งาม แต่งสวยนะ แต่พอฝนตกมาแล้วผมว่ามันจะเป็นยังไงไม่รู้ ปลามีนะครับน้องบอกว่ามันได้ปลาดุกอยู่ อืมต้นไม้เอาไว้นะครับ แต่ให้โตไปเรื่อยๆสวย เนี่ยได้สองร้อยมาทำงานก็เร็วขึ้นนะครับเร็วขึ้น อ่ะกองทราย ทรายขาว ตอนแรกบอกให้เอาไม้แห้งออก คันเขียวเขาฟังผิดมันเขาเอาต้นไม้ออกเลยโอ้เสียดายมากเลยผมจะทำเป็น ชิงช้านะครับ ปลูกได้ป่ะไม่รู้เนี่ยปลูกไม่น่าไม่น่าอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเอาไปทำฟืน เดี๋ยวตรงนี้ปรับ ผมใหม่ อาจจะมีบ้านสักหลังตรงนี้นะครับ นี่เป็นทาง โอ้ ทำออกมาใหญ่เฉยเลย นี่ครับปรับ slope แบบนี้นะครับ ทำสวยนะเจ้าออฟ ทำเป็นขั้นเป็นขั้น ทำเว้าแหว่งให้เป็นรูปโค้งตาม ตามจินตนาการของเขาแหละ เจ้าออฟมันเก่ง มันขับรถแมคโครตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะครับออฟ อันนี้ทรายที่ขุดจากข้างล่างนี่นะครับทรายมันสวยเอาชั้นล่างขึ้นมา เพื่อเอาไว้ เอาไว้เท ปูไอ้บริเวณพื้นที่ต้องทำหาดทรายนะครับสวยมาก เป็นทราย แล้วก็ดินมาถมมา ถมแทน ตรงนี้ทำเป็นน้ำตกอันนี้ไม่พังนะครับตรงนี้ไม่พัง ทำเป็นน้ำตก ไม่ได้เอาดินจากข้างนอกเข้ามาถมนะครับใช้ดินอยู่ ภายใน ในบ่อ นี่แหละลานอเนกประสงค์ ฝากติดตามด้วยนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ชาวสุรินทร์ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ อยากจะมาเที่ยว ก็ เราติดตามไปเรื่อยๆนะครับ มา อุดหนุนกันนี้หาแม่ครัวอยู่ไม่ได้นะครับ ไปเจอแม่ครัวคนหนึ่งเมื่อเช้าอยู่ที่ท่าตูมโอ้โหแกทำกับข้าว อร่อย แต่ว่าขอซื้อตัวมาแกมาไม่ได้เพราะว่ามีคน ล็อกตัวไว้แล้วเสียดายมากเลย ก็ดูบรรยากาศท่านน่าจะมองออกนะว่าอาหารประเภทไหนนะครับ อาหาร ก็เป็นอาหารไทยอาหารทั่วไปแหละ อีสานก็ได้นะครับ